โง่ดิ
Yeah ฮะ
ทำไมต้องเจอกับมีดวะไม่ชอบมีดเลย
ฮอตเหรอ ได้ข่าวว่าช่วงนี้พวกนายนะฮอตเหรอฮอตเหรอ อยู่ท้ายแถวแล้วอยากขึ้นไปเป็น top เหรอ
มาเร็ว
Pop star everybody try to be that hustler ฮอตเหรอ ไม่รู้จัก ghetto ที่อยู่ในบล็อกเหรอฮอตเหรอ ได้ข่าวว่าช่วงนี้พวกนายนะฮอตเหรอฮอตเหรอ อยู่ท้ายแถวแล้วอยากขึ้นไปเป็น top เหรอ Pop star everybody try to be that hustler ฮอตเหรอ
โอ๊ย
ไม่รู้จัก ghetto ที่อยู่ในบล็อกเหรอคุยอะไรกันนักไอ้ศาสตร์ไม่มีคลาสมึงไม่มีศาสตร์พวกเด็กวัดชอบเดินมาดักทำเด็กฮิปฮอปเดินไม่ถนัดอวยมึงอวยกันเกินไปหนัก อวดรวยอวดแต่ธนบัตรดูรวมๆแล้วนายแม่งใช่เหมือนเศรษฐีใหม่ที่ไร้ระดับ ทักว่าเสี่ยวมึงไม่ต้องวีนเกี่ยวมันลื่นมึงไม่ต้องปีน ช่วยอะไรผมอยากได้ไหมช่วยรีบๆไปให้ไกลส้นตีน อยู่กับเพื่อนกูไม่ต้องสกรีนดูดแค่เพื่อนกูไม่ต้องลีนหยิบเลยเพื่อนถุงไม่ต้องซีนพาขึ้นที่สูงแบบไม่ต้องปีนหลบไปดีไอสัตว์พวกเอื้อนเป็นเสี่ยวออกไปจากเลนทำเพลงเอาใจแว็กใส่ auto-tune พวกแม่งอย่าง lame ย้อนไปสิบปีก่อนสไตล์มึงชั้นต่ำ
โอ้โห
that's the shame คิดว่าใหม่ Red Beat เขาทำมาก่อนไอสัตว์
อะไรวันนี้อ่ะ
the same กูไม่เที่ยวไปด่าคนอื่นว่าไม่ทำเงินจากเพลง ไม่ใช่ฝ่ายธรรมะกูไม่ใช่พระกูไม่ใช่เณร มึงคงคิดว่าหล่อถ้าไม่ได้พ่อมึงก็แค่เดน ไหนอะพวกกระจอกที่บอกจะไล่กูออกให้ไปจากเกมอ๋อฮอตเหรอ ได้ข่าวว่าช่วงนี้พวกนายนะฮอตเหรอฮอตเหรอ อยู่ท้ายแถวแล้วอยากขึ้นไปเป็น top เหรอ Pop star everybody try to be that hustler ฮอตเหรอ ไม่รู้จัก ghetto ที่อยู่ในบล็อกเหรอฮอตเหรอ ได้ข่าวว่าช่วงนี้พวกนายนะฮอตเหรอฮอตเหรอ อยู่ท้ายแถวแล้วอยากขึ้นไปเป็น top เหรอ Pop star everybody try to be that hustler ฮอตเหรอ ไม่รู้จัก ghetto ที่อยู่ในบล็อกเหรอคุยไอ้เหี้ยใหญ่พูด พูดไปแม่งก็เหนื่อยที่มึงทำมันไม่กูดด่าไปแม่งก็เปื่อย แม่งคงคิดว่ามันเท่กันไปเทนแบบเหี้ยๆเดี๋ยวก็โย่เดี๋ยวก็เย่
ใช่